รถคันเดียวกันไม่เดินมาด้วยกันนะพี่ ลูกสาวไม่ครบแล้วเหรอ
นี่ไปถอนนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า ทางนี้ยังไม่ส่งไปถึงท่านผู้บัญชาการ เท่าที่ทราบนะครับ
ที่มันกำลังต้องเอาเข้าไปยื่นก่อน
เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วผมจะเข้าไปยื่นครับ
ได้มีการประสานมาก่อนหน้านี้ยังครับพี่ไป
ไม่ได้ประสานแต่ เข้าใจว่าเพราะมายื่นวันนั้นวันศุกร์ ก็น่าจะเรื่องยังไม่ถึงแล้วก็เรื่องนี้มันไม่ได้รีบด่วนเท่าไหร่เดวิด ภูเก็ต ไปยื่นที่กระทรวงมหาดไทย2 รอบ ก็ไม่ได้รับความสนใจเหมือนกับประเด็นนี้ ซึ่งเป็นประเด็นสังคม ผมเรียนถาม พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าน้องๆก็ตาม เคยผ่านถนนพระราม 9ไหมครับ ช่วงนี้ผ่านไหมฮะ สะพานพระราม 9ผ่านไหมครับ มีใครผ่านบ้าง ถ้าไม่ผ่าน ผมฝากไปถึง พี่น้องประชาชนทางบ้านด้วยว่า สะพานพระราม 9วันนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นสะพานคู่ขนานนะ แล้วสร้างเสร็จแล้ว10,000 กว่าล้าน และสะพานนี้แหละครับมันจะเชื่อม ต่อไปใครที่จะลงภาคใต้มันก็จะเชื่อมตรงเข้าไปที่ ถนนต่างระดับ ที่กำลังเป็นทางด่วนขณะนี้ ที่พระท่านรัฐบาลพระนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ อนุมัติงบประมาณแล้วสร้าง ยกคู่ขนานพระราม 2ไปลงที่ วังมะนาวแต่ขณะนี้ไปถึงแค่ ทางเข้าทางแยกเข้าบ้านแพ้วหรือทางนั้นแยกซ้ายไปวัดบ้านบ่อ แยกขวาเข้าบ้านแพ้วตรงไปวัดเกตุม ผมอยู่ สมุทรสาครมา31 ปี และใช้ถนนเส้นนี้มากว่า30 ปี วันนี้ผมออกจากบ้านที่ท่าฉลอม 9:10 น.เมื่อกี้แวะตรงห้องน้ำผมใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง10 นาทีหรือ20 นาทีเป็นประจำและผมเรียนอีกครั้งว่าที่ผมมาทุกครั้ง รถจะมาติดมากที่สุดเสียเวลามากที่สุดคือขึ้นพระราม 9แต่พระราม 2ไม่ติด แล้วเมื่อ2 วันที่แล้วผมก็ไปหัวหินไปชะอำ ชะอำก็มีเทศกาลกินปู รถก็ไม่ติดก็ไม่มีรถ ประเด็นสำคัญที่สุด มีคนส่งคอมเมนต์มาให้ผม นักวิชาการ ที่เป็นชาวบ้านและคอมเมนต์ กรณีบอกว่า ผมญาติพี่น้อง ไม่ครบ หรือละอายใจบ้างหรือไม่ที่มาทำเรื่องอย่างนี้ ผมก็ถามกลับว่า คนเราอะ ถ้าความคิดไม่เหมือนกันเนี่ย คุณไปบอกว่าคนนั้นโง่ไหมฮะ คนนั้นไม่ฉลาดไหมครับถ้าคิดไม่เหมือนกัน เพราะผมอยู่ที่นั่นผมรู้ ว่าถนนพระราม 2สร้างมาเป็นลำดับ30 กว่าปี51 ปีแล้ว
คุณสนธิญา ตกลงจะมาชี้แจงเหตุผลที่จะมาถอน ที่มาร้องปอทหรือว่าจะมาสาธยายเรื่องเดิมครับ
ไม่ ไม่ คุณฟังผมก่อน และในกรณีอย่างนี้ นะครับ ที่เขาบอกผมว่าที่ไปร้องกันและถกเถียงกันผมบอกว่าถนนพระราม 2สร้างเสร็จแล้วแต่มีการขยายเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงเริ่มต้น2เลน20 ปีมาเป็น4เลน อีก12 ปี มาเป็น8เลนและวันนี้มาเป็นคู่ขนาน นี่คือผมชี้แจงให้ฟัง และเป็นที่มา ของการที่เมื่อผมได้คุย ไม่ว่าออกรายการหรือคุยรอบนอกกับทางน้อง เพจชาวบ้านตรงนั้นนะครับ ได้คุยรอบนอกกันด้วยได้ประสานกันด้วย น้องเขาบอกว่าบางคนที่เป็นผู้หญิง ก็บอกแม่เขา ไม่สบาย พอได้ทราบข่าวว่าโดนแจ้งความเรื่องนี้น้องผู้ชายอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาเครียดมาก แล้วผมถามว่าที่ทำไปนั้นน่ะ ทำไปด้วยเหตุผลอะไรเขาบอกไม่มีอะไรเลยครับพี่ผมทำเพื่อความสนุกเท่านั้น ผมก็ได้เรียนถามกลับไปครับว่า กรณีการทำด้วยความสนุกแล้วไปทำให้บุคคลอื่นเสียหายหรือกระทบ ต่อหลายๆภาคส่วนนี้ จะแก้ไขอย่างไร อย่าลืมนะครับ สมุทรสาครสมุทรสงคราม พอมีข่าวซ้อนกันไปเรื่องเกี่ยวกับถนนพระราม 2ก็จะมีปัญหาในเรื่องของคนที่จะเข้าไปซื้อของหรืออาหารทะเลมันกระทบหมด และเมื่อคุยกันหลายๆฝ่ายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างน้องกับผมแล้ว และได้รับทราบปัญหาและได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงของเขาแล้ว แม้กระทั่งบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่จริง ไม่ว่าในเรื่องของพีระมิดที่สร้างเร็วกว่าหรือเรื่องเกี่ยวกับประเด็นหนึ่งประเด็นใดก็ตาม ที่มันไม่จริง เพื่ออนาคตของน้องเขา และผมยืนยันว่าผมได้ร้องขอไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องของความสนุกสนานหรืออะไรก็ตาม แล้วมันไปรบกวนและทำความ เสียหายกับบุคคลอื่น ไอ้ความบันเทิงตรงนั้นก็ต้องพิจารณาเอาความเป็นจริงเข้าไปสู่ความบันเทิงก็จะเป็นประโยชน์แก่สังคม และ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมมายื่น เพื่อถอนโดยไม่มี เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแต่มีการร้องขอว่าหลังจากนี้ถ้าเพจชาวบ้านกลุ่มนี้ หรือใครก็ตามที่จะทำ เพจเกี่ยวกับสาธารณะ โปรดพึงระมัดระวังในการใช้คำพูดที่เป็นข้อมูลที่เป็นจริง ก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนชุมชนสังคมตรงนั้นเป็นที่ตั้งก็จะไม่มีปัญหากับผมใดๆทั้งสิ้นและเป็นที่มาของการที่ผม มาถอนเรื่องให้กับน้องเขาทั้งหมดในวันนี้ครับ
เหตุผลที่มาถอนคำร้องเพจสุขชาวบ้านเนี่ยครับพี่สนธิญาประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็โทรมาที่ผม แม้กระทั่ง ท่านเลขาท่านรัฐมนตรี และแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่ผมนับถืออยู่หลายท่านหรือแม้กระทั่ง ผู้จัดรายการเองก็ตามคุณสรยุทธ์หรือคุณ หนุ่มคุณอะไรก็ตามเขาบอกว่าพี่ เขาทำเพื่อความสนุกสนานผมบอกว่าเขาสนุกสนานก็จริง แต่ในพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 เขาไม่เคยเขียนไว้เลยนะว่าทำความสนุกสนานแล้วไม่ผิดกฎหมาย แต่เพื่อ น้องก็บอกว่าเพื่อความสนุกเขาไม่มีเหตุผลใดเลยเขาบอกเพื่อความสนุกสนาน ผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ขออนุญาตนะครับว่าผมยินดีจะถอนให้แต่ครั้งหลัง จะทำแบบนี้อีกหรือทำอะไรก็ตามก็โปรดพิจารณาวินิจฉัยในเรื่องของข้อมูลที่จะลงไปเพราะเมื่อลงไปสื่อสารในระบบ ข้อมูลในสื่อสารออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามก็จะมีคนดูจำนวนมากและทำให้เกิดการเข้าใจผิดไปทั้งประเทศได้และจากความเสียหายส่วนใดส่วนหนึ่ง
พี่คะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนที่ออกมาหลังจากที่มาร้องของชาวบ้านเนี่ยมีผลต่อการที่ทำให้มายื่นวันนี้ ด้วย
ผมเคยยื่น ร้อง ที่มีบุคคลที่มีประชาชนตาม13 ล้าน จำได้นะฮะ และผมเคยร้องดาราคอเอา ทั้งหมดมันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผมร้องในขณะนั้น ถึงแม้จะค้านกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเขาจะด่าผมยังไงก็ตามแต่หลังสุดเขาจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมร้องนั้นเพราะผมเอาความจริงเข้ามาพูด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำ ผมไม่ได้หวังในเรื่องของว่าผมจะต้องมีกระแสจะต้องโหนกระแส ผมมีคนรู้จักอยู่แล้ว แต่สิ่งเหล่านั้น ผมเป็นกรณีเรื่องนี้ผมเป็นยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดสมุทรสาครยุทธศาสตร์กลุ่ม ภาคกลางตอนใต้4จังหวัดเขาได้รับผลกระทบ เขาได้รับผลกระทบโดยเฉพาะแม่ค้าและก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์มันจึงจำเป็นจะต้องคุยให้รู้อย่างชัดเจนว่ากรณีที่คุณบอกว่า ถ้าขับไปมันจะมีปัญหา วัสดุอุปกรณ์หล่นใส่หรือรถติด ก็ผมบอกว่าผมใช้มาแล้ว31 ปีจนกระทั่งวันนี้ผมก็จะใช้พระราม 2มันไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นถามว่าบุคคลอื่นที่คอมเมนต์เยอะแยะ ผมถามกลับไปว่า คุณผ่านพระราม 2กี่ครั้ง คุณขับรถผ่านตรงนั้นไหม คุณไปล่าสุดเมื่อไหร่ คุณผ่านพระราม 9ไหมคุณได้เห็นไหมพระรามสะพานพระราม 9มีสะพาน2ชั้นแล้วคุณเห็นไหมแล้วคุณรู้บริบทมาทั้งหมดไหมว่าที่เขาสร้างเพิ่มกันอ่ะเพื่ออะไร
สนธิยา สนธิยาครับ ทำไมไม่เดินมาถอน ไอ้ที่คุณยื่นไว้เนี่ยเดินมาแบบเงียบๆไม่ต้องเป็นข่าวได้ไหมวันนี้
มี น้องๆผู้สื่อข่าวอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า2หรือ3ฉบับ
เพราะคุณก็ไปออกโหนกระแสแล้วไปคุยกับสรยุทธ์แล้วคุยกับคนที่ผลิตคลิปตรงนี้มาแล้ว
คน
ตามที่คุณเรียกร้องว่าจะเอาคลิปนี้ให้เขาเอาคลิปนี้ออกจากสารบบอะใช่ไหมเขาลบไหมเขาก็ยังไม่ลบอยู่ใช่ไหม
ไม่ มันคนละเรื่องกัน
เอาคนละเรื่องได้ยังไง
เพราะว่าประเด็นที่ผมไปคุยในรายการก็คือคุยในเรื่องหลักการว่าเขามีเหตุผลยังไงผมมีเหตุผลยังไงส่วนการถอนวันนี้ มีน้องอย่างน้อยผู้สื่อข่าว3ฉบับโทรไปถามผมว่าพี่ เพราะผมประกาศใน Facebook แล้วนะว่าจะถอน ตอนแรกที่ผมลง Facebook ผมไม่ระบุเวลาเพราะผมก็ไม่ต้องการเป็นข่าวเหมือนกันแต่พอดีมีน้องอยู่ประมาณสัก3ฉบับโทรมาถามผมว่า
นี่เชื่อ
พี่
น้องๆนักข่าวยุใช่ไหมเนี่ย ถึงได้ต้องแจ้งหมายให้นักข่าวมาทำตรงนี้
ไม่ใช่ครับถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญก็ไม่จำเป็นต้องทำข่าวผมนี่ จริงไหม ถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญแต่กรณีน้องบางคนที่บอกว่าพี่จะไปยื่นเมื่อไหร่ ขอไปทำข่าวหน่อยผมก็เลยต้องแจ้งเป็น หมายข่าวเพื่อให้พี่ให้น้องผู้สื่อข่าวได้มาทำ ผมแจ้งบางเรื่องผมแจ้งเหมือนอย่างเงี้ยบางเรื่อง ไม่เห็นมีใครทำข่าวผมเลย บางเรื่องนะครับ บางเรื่อง เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องถ้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ก็อยู่ที่พี่น้องน้องๆสื่อสารมวลชน แต่ละช่องที่จะ พิจารณาอยู่แล้วแต่วันนี้เพราะว่าอย่างน้อยมี3ฉบับครับ มี3ฉบับที่โทรไปที่ผมและเขาก็บอกว่า พี่ช่วยลงหมายข่าวด้วย เพราะบางทีคนอื่นจะไป เพราะผมเรียนอีกครั้งว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยแต่เป็นเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันและเป็นเรื่องเอาความจริงมาหักล้างว่าจริงหรือเท็จอะไรยังไงเท่านั้นเอง แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสเมื่อเป็นอย่างนั้นผมเลยจึงแจ้งไงครับ แจ้งหมายข่าว
กระแสมันเอาไปแล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะมันไปประเด็นอื่นแล้วนะไปประเด็นเรื่อง
ไอ้นั้นน่ะ
เลยออกศึกแล้วนะแต่คุณวกกลับมาเอามายื่นที่ปอท.
อ้วนเป็นอย่างนี้ครับขออนุญาตกราบเรียน ช่วงที่ มีปัญหาในเรื่องตอนยื่นกันเลยนะร้อนๆกันเลยนะ จำได้ไหมครับช่วงนั้นมีเดวิดเตะหมอ ผมไปยุ่งเรื่องนั้นผมลงไปที่ภูเก็ตผมยุ่งเรื่องนั้นผมยื่นกระทรวงมหาดไทย2รอบเพื่อที่จะถอน วีซ่าของเดวิด แต่เรื่องนี้ มันเรื่องหน้าบ้านผมอยู่ในความคิดผมตลอดและถ้าสมมุติ ที่คุณพูดอ้วนพูดก็คือว่าเรื่องมันตกกระแสไปแล้ว แต่พอผมไปยื่นก็กลับมาเป็นข่าว ถามว่าถ้าผมโหนกระแสผมต้องทำตั้งแต่เขาทำ ตั้งแต่2 วันแรกจริงไหมที่เป็นข่าว
แล้วที่เรียกร้องให้เขาลบคลิปตรงนี้เขาลบยัง
ผมไม่ได้เรียกร้องให้ลบคลิป
วันนั้นคุณเรียกร้องอยู่คุณบอกว่าจะลบเพจแต่ผมถามว่าเพจคุณเพจ
ไม่ ถ้าสมมุตินะครับ
TikTok มันมีเพจที่ไหน
ฟังอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารับและดำเนินคดี ก็สามารถที่จะเอาเหตุผลนั้นไปที่กระทรวงดีเอส เพื่อที่จะเรียกร้องให้เขาลบคลิปได้ แต่กรณีจะลบหรือไม่ลบก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามผมที่โดนบูลลี่ตั้งเยอะแยะ ที่ลงข่าวเยอะแยะผมยังไปขอให้เขาลบคลิปปัจจุบันยังไม่ลบเลย
แล้วที่เรียกร้องให้คนผลิต สุขอะไรสุขชาวบ้านตรงนี้
ครับ
ออกมาขอโทษตรงนี้เขาได้ขอโทษไหมเห็นขอโทษอยู่แต่เขาขอโทษแบบงง
ขอโทษกัน ผมก็ขอโทษและเขาเองก็บอกว่าถ้าบางส่วนที่มันไม่จริงหรืออะไรก็ตามเขาก็พร้อมจะขอโทษอันนี้คือคุยกันรอบนอกเพราะฉะนั้นในบางเรื่องที่ผมกราบเรียนนะครับว่า อะไรก็ตามที่เขาพร้อมจะแก้ไข ก็จำเป็นต้องให้โอกาสครับและอย่างน้อยก็ตามน้องเขาที่ทำคลิป มันมีผลกระทบถึงพ่อถึงแม่ หรือถึงบางคนด้วยซ้ำ ผมทำงานผมไม่อยากให้ใคร มีปัญหาถึงขนาดที่พ่อแม่เขาเดือดร้อนหรือน้องคนนั้น ที่จะต้องถูกดำเนินคดีเพราะทุกคนต่างมีอนาคตแต่ผมทำเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลและให้เป็นไปตามข้อมูลจริง
พี่คะก่อนหน้านี้ค่ะที่พี่เคยมาร้องเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเคยมีการมาถอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
ครั้งนี้มันจะเป็นการรู้สึกเหมือนเสียฟอร์มไหมพี่
ไม่เสียความครับเป็นเรื่องที่ผมดีใจด้วยซ้ำว่าอย่างน้อยก็ตามประเด็นที่หนึ่ง จะทำให้คนทั้งประเทศแม้จะผมจะโดนด่าแต่คนจะเข้าใจว่าสะพานถนนพระรามสองจริงๆคืออะไร จะได้รู้ข้อมูลจริง และจะทำให้พี่น้องประชาชน หลายๆคนที่ต้องการจะเดินทางผ่านทางนั้น ก็สามารถเดินทางผ่านได้ยกเว้น เสาร์อาทิตย์รถจะติดยกเว้นสงกรานต์รถจะติด ผมยังฝาก ท่านเลขารัฐมนตรีเลยว่าท่านต้องกล้าที่จะพูดความจริงกับประชาชนว่าถ้าคุณรู้ว่าพระรามสองรถติดคุณก็ต้องไปถนนเพชรเกษมดิ เพราะฉะนั้นผมยืนด้วยความเป็นจริงและจริงใจและจริงจังและไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลังผม ชัดเจนนะครับ
ยืนยันอยู่ไหมถนนพระราม 2สร้างเสร็จแล้ว
ผมถามกลับว่าถ้าคุณบอกสร้างไม่เสร็จ2 เลนเนี่ย ถ้าสร้างไม่เสร็จบริษัทนั้นเจ๊งไปแล้วเขาฟ้องเจ๊งไปแล้ว แล้วตามมาขยายเป็น4 เลนถ้าสร้างไม่เสร็จ บริษัทนั้นอ่ะ กรมทางหลวงก็ต้องฟ้องเจ๊งไปแล้ว เพราะ บริษัททุกบริษัท เมื่อเขารับงานแล้วต้องอยู่ในสัญญา จะขยายต่อเวลานั้น เนี่ยเหมือนขนาดเนี้ยต่อเวลาได้ครั้งละ30 วัน40 วัน50 วันเพราะฉะนั้นถนนพระรามสองมันเสร็จมาตั้งแต่ปี2516
พี่คะแต่ ว่าพอคลิปมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนไปกระตุ้นทำให้ภาครัฐเนี่ยให้ความสนใจลงไปดูอย่างรัฐมนต้รี
ไอ้นั นผมยังบอกเลยผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่เขาหยิบคลิปมาและเป็นเหตุผลหนึ่งว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ผมวันนั้นมีการต่อสายท่าน เลขาท่านรัฐมนตรีท่านอะไรเรียบร้อยผมบอกผมเห็นด้วยนะครับ กรณีที่เขาทำและกระตุ้นให้แต่ผมถามว่ากรณีการกระตุ้นน่ะมันจะทำได้จริงไหม เพราะถนนคู่ขนานขนาดนี้มันทำได้วันละแค่5 ชั่วโมง คุณเดินทางไปดูดิ4 ทุ่มอ่ะ มันจะวิ่งได้คู่ขนานแค่2 เลน แล้วก็ปิดถนนแล้วก็ปิดตี 5เปิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ปิดถนนพระราม 2ได้สร้างอ่ะเดือนปีหนึ่งเสร็จไหม เพราะถนนพระราม 2เป็นถนนลงใต้เส้นเดียว
ถ้างั้นรอบนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาร้องขอให้พี่สนธิญาถอนเนี่ยพี่ก็จะไม่ถอนใช่ไหม
ผมตั้งใจว่าถ้าเราคุยกันเข้าใจทุกประเด็นที่ผมร้องนะ ทุกประเด็นที่ผมร้องเลยนะถ้าเราคุยเข้าใจและพร้อมจะแก้ไขผมจะถอนให้ ยกเว้นบางเรื่องขณะนี้ มีบริษัทหนึ่ง ประมูลงาน ภาคตะวันออก 40,000 กว่าล้าน วันนี้ปปง.ส่งเรื่องให้ผมว่าการกระทำบริษัทนั้นผิดแล้ว และผมกำลังจะไปคุยกับปปง.เพื่อนำเอกสารนั้นและจะเป็นข่าวใหญ่
งานเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
คุณสนธิญา ดูคลิปพระราม 2เวอร์ชัน2แล้ว เริ่มสนุกหรือยัง
ผมถ้าถามว่าสนุกไหมผมดูหนึ่งผมดู หลักการของเขาสองผมดูเหตุผลสามผมดูข้อมูลความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมไม่ตามกระแส และผมไม่กลัวกระแสว่าใครจะมาด่าผม
แล้วจะมีโอกาสไปแสดงในเวอร์ชัน3ตามที่สรยุทธ์แนะนำไหม
ถ้าเขาไปเวอร์ชัน3และข้อมูลไม่ตรง
จะไปเล่นกับเขาด้วยไหม
เวอร์ชัน3ถ้าข้อมูลไม่ตรงผมร้องนะ แล้วครั้งหน้าผมจะไม่ถอนให้ด้วย
ไม่ว่าสรยุทธ์บอกว่าคุณสนธิญาควรจะไปอยู่ในเวอร์ชัน3กับเขาด้วย
เพราะเราถือว่าเราคุยกันแล้ว ผมไม่อยู่เพราะข้อมูลของเขาไม่ตรงแต่ถ้าข้อมูลเขาเป็นจริง
ไม่เอาเหรอ ขอต่างคนต่างเดินเหมือนเดิมนะ
ไม่ข้อมูลเขาเป็นจริงถูกต้อง แต่ถ้าส่วนตัวผมคงไม่ไป
พี่มีคนคอมเมนต์ว่าทำไมพี่ไม่ไป ร้องเรียนบริษัทที่ทำโครงการล่าช้าหรือว่าไอสิ่งที่แบบมันเป็นวัสดุก่อสร้างมันตกลงมาใส่รถพี่น้องประชาชนที่แบบผ่านมาบนถนน
ผมร้องไปแล้ว2 รอบครับ
ร้องแต่ไม่เคยเป็นข่าว
ผมร้องไปแล้ว2 รอบที่ผมบอกเนี่ยคือบางเรื่องไม่เป็นข่าว ผมร้องไปแล้ว2 รอบ ร้องว่ากรณีหรือแม้กระทั่งการปิดถนนก็ตาม ผมก็ร้องว่าบางช่วงคุณต้องเปิดนะ คนไปทำงานนะผมต้องเข้ากรุงเทพนะรถติดนะ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าผมไม่ร้องผมร้องมาแล้วแต่บริษัทเหล่านั้นต้องเห็นใจบริษัทเขาด้วยที่ผมบอกไงครับ เขาทำงานได้แค่วันละ5 ชั่วโมง ผมเห็นตั้งแต่ตอกเสาเข็มอะผมขับรถอะตั้งแต่เสาเข็มขึ้นอะแล้วผมเคยประกาศในเพจใน Facebook ผมไปดูเลยผมบอกว่าเมื่อรัฐบาลพิจารณางบประมาณสร้างถนน2ชั้น ผมบอกว่าถนนพระราม2นับจากนี้ไป5ปี จะมีปัญหาการจราจร
พี่สนธิญาด้วยความเคารพมันจะมีคำถามจากประชาชนที่เขาสัญจรถนนพระราม2เนี่ยบ่อย มองว่าพระราม 2มันยังติดไหมตอนนี้ในมุมมองพี่สนธิญาเช้าถนนพระราม2
บ่อยขนาดไหน เอาอย่างนี้ ผมมาชั่วโมง20นาทีวันนั้นผมกลับ ชั่วโมง20นาทีคือถ้าคุณวิ่งขาออกนะฮะ มันจะติดทำไมเพราะมันไม่มีอะไรเลยถนนพระราม2มันแค่ ถนนที่วิ่ง แต่ถ้าขาเข้ามันจะมีปัญหาหน่อยเพราะว่า มันจะมีทางแยกไปกาญจนาภิเษกจำได้ไหมแล้วทางแยกขึ้นทางด่วน ไปอะไรนะดาวคะนองบางพลี รถมันจะติดตรงวงแหวนตรงนั้น
คือติดแค่ขาเข้าว่างั้น
ไม่ใช่ติดขาเข้านี่ติดเพราะว่ารถที่มันวิ่งเนี่ยจะไปไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการหรือไม่ว่าจะไปทางสุพรรณบุรีมันจะแยกและจะติดตรงนั้นแต่ขาเข้าเนี่ยขาออกนะไปสมุทรสาครนะ ผมถามว่ามันจะติดอะไรอ่ะ เพราะมันวิ่งทางด่วนปั๊บมันก็ลงพระราม2ลงบางดาวคะนองแล้ววิ่งยาวเลย ผมวิ่งชั่วโมง20นาทีทุกวันอ่ะ
ถ้าคนบอกว่ายังรถติดนี้พี่สนธิญามีอะไรจะแนะนำไหม
ไปกับผม ไม่ไปกับผม ผมท้าเลยไปกับผมวันนี้ก็ไปวันไหนก็ไปแล้วบอกมา
คุณสนธิยาสรุปว่าเหตุผลที่มาถอน เรื่องที่ร้องปอทคืออะไร1 2 3
หนึ่ง ผมได้คุยกับทางน้องเขาทั้ง 3-4 คนเรียบร้อยหมดแล้วไม่ว่าคุ
คนที่ผลิตคลิปเนี่ยนะ
ยในเรื่องของ ในจอหรือนอกจอ ประเด็นที่สองผมก็บรรลุผลประเด็นที่ว่า อย่างน้อยคนที่ด่าผมแต่ส่วนหนึ่งคนจะได้รู้ความจริงว่าถนนพระรามสองไม่ได้เหมือนที่ เขาลงไป ประเด็นที่สามก็คือเมื่อต่างฝ่ายต่างยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันแล้ว ก็สมควรจะยกเลิกกันเพราะเรื่องนี้ มันไม่ได้ไปทำให้เขาไม่ได้ไปฆ่าคน เขาไม่ได้ไปค้ายาเสพติด เขาไม่ได้ไปทำอะไรแต่เขาบอกแล้วว่าเขาทำเพื่อความบันเทิงแต่ผมก็เตือนไปว่าถ้าความบันเทิงก็ช่วยดูความจริงที่เป็นจริงด้วยนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับส่วนอื่นๆของประชาชน สิทธิเสรีภาพ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเราสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ อย่าไปรบกวนสิทธิของบุคคลอื่นให้เขาเดือดร้อนก็เท่านั้นเองครับ
หนุนยาสุดท้ายครับที่ไปออกรายการล่าสุดคอมเมนต์บางคอมเมนต์มีการว่าถึงครอบครัวถึงตัวเองเนี่ยจะมีการฟ้องคนนั้นไหม
ผมจะฟ้องได้ไงเพราะคนที่ด่าผมนี่ไม่ใช่ชื่อจริงเลย คือพวกนี้ <laughs> เป็นพวก ที่ไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นแต่ชอบด่าคนแล้วไม่ใช้ชื่อจริง ผมกลับไปด้วยนะผมบอกช่วยบอกเขาด้วยคนที่คอมเมนต์ผมอะถามว่าข้างบ้านอะ ในชุมชนในหมู่บ้านอะ ที่มียาเสพติดยาไอซ์ใครขายคุณกล้าแจ้งเบาะแสให้เบาะแสไหม ถ้าบุคคลที่มาด่าผมทั้งหมดพร้อมจะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนกล้าแจ้งในเรื่องของเบาะแสการซื้อขายยาเสพติดประเทศไทยจะไม่มีคนคลั่งเรื่องยาเสพติดมากกว่านี้ ใช่ไหมฮะแต่นี่คุณโมแต่จ้องด่าคนอื่นแล้วด่าแล้วได้ด่าแบบไม่รู้เรื่อง ด่าแหลกไม่เข้าใจบริบทของถนนหรือพื้นที่ตรงนั้นเลย ก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันนะครับ
ลูกสาวได้รับผลกระทบแกบ้างครับ
ขอบคุณครับ ลูกสาวผมตอน ยื่น ที่มีสมาชิก13 ล้านคนเขาโดน
ครั้งนี้แหละครับตอนนี้
ตอนนั้นทัวร์ลงตอนนี้ไม่มีเลย
มีคนไปเปิดวาร์ปน้องอันนี้ยัง
ตอนนี้ผมไม่ได้เปิด
ไม่เปิด
เพราะเจตนาของผมผมไม่ได้ต้องการจะเอา
ไม่แต่สื่อมวลชนเขาให้ความสนใจหันไปหาน้องมันนี่กัน
ก็ ขอบพระคุณมากครับสื่อมวลชนที่กรุณา ให้เกียรติกับลูกสาวผม เพราะถ้าผมพูดตรงๆลูกสาวผม เขาจบรัฐศาสตร์ปริญญาโทประสานมิตรนะครับ และตอน ไม่มี <laughs> แล้ว ตอนแรกอ่ะเขาไม่ชอบหรอกครับเขาไม่ชอบเหมือนผมหรอก แต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาเริ่มโอนเองซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ก็ขอบพระคุณนะครับน้องๆสื่อมวลชนที่กรุณา ให้เกียรติลูกสาวผม และความคิดระหว่างผมกับลูกสาวก็ไม่เหมือนกัน <laughs> บางเรื่องก็ไม่ตรงกัน ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ฮะ ที่กิน
มีคนคล้องหัวใจน้องมันนี่ยังครับ
ผมไม่ทราบจริงแต่อย่างน้อยก็ตามมันนี่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ชอบกินมาม่า กินลูกชิ้น คุณดูเด็กรุ่นใหม่สิ กินมาม่าไหม ชอบกินมาม่าครับ
อย่างเรื่องนี้เขาบอกให้คุณพ่อถอนไหมฮะ
อะ
ถนนพระราม 2
ลูกสาวผมกับภรรยาผมไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องการทำงานของผมเลย แต่เขาขอร้องในหลาย ๆ เรื่อง แต่ เหมือนที่ผมกราบเรียนนะครับนี่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมกราบเรียนว่าก่อนที่ผมแต่งงานกับแฟนผมคนนี้ เรียนกันที่ประสานมิตรมสว ผมก็บอกผมทำงานการเมืองนะ เพราะฉะนั้นถ้าทำงานการเมือง ก็มีผลกระทบนะ ท่านดูสิครับคนทำงานการเมืองไม่ว่าอดีตท่านสมัครสุนทรเวช ท่านเฉลิมอยู่บำรุง หรือใครก็ตาม เด็กเล็กๆยังเรียกไอ้เลย แต่บุคคลเหล่านั้นก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพช่วยเหลือหรือการทำงานให้กับประเทศไทยเยอะแยะถ้าผมจะเป็นอย่างนั้น หรือพี่น้องประชาชนจะด่าผมยังไงก็ตามแต่ถ้าผลประโยชน์มันตกอยู่ที่ประชาชนอยู่ที่ชุมชนอยู่ที่ประเทศชาติก็ด่าผมไปเถอะครับผมไม่ว่าอดีตมันสามารถที่จะพิสูจน์ผมได้ หรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณอนุญาตเมื่อวานวันนั้นก็ถามว่าแล้วกับคุณศรีสุวรรณ เป็นไงผมบอก กับศรีสุวรรณผมไม่เคยคุยกับคุณศรีสุวรรณแม้แต่ครั้งเดียวไปเอาเบอร์โทรศัพท์มาดูเลย และการทำงานก็ทำงานกับคนละเรื่องผมทำงาน เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่ปี 2550 ผ่านมาแล้ว 17 ปีผมเป็นคนร้องกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการบุกบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์และติดคุกไปแล้ว ผมไม่ได้เพิ่งทำตอนนี้ ผมทำมานานแล้วครับ เป็นเกียรติซึ่งกันและกันก็น่าจะให้เกียรติและดูผลงานกันมากกว่าก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับขอบพระคุณน้องๆมากครับที่กรุณาผม
มันไม่ใช่เวลาของคุณสนธิยา ตอนนี้มันเป็นของคุณ ตอนเช้ามันสายัน
ขอเลย
ของคุณสนธิยาต้องมาตอนเย็น
ตอนเย็น
แล้วหลายคนก็ด่าผมนะครับ เขาไม่ให้ถอน <laughs> หลายคนที่ด่าเลยนะไม่ให้ถอนนะ ผมโดนทั้งขึ้นทั้งล่องครับ เรียบร้อยได้ครับคุณน้องเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมครับ ขอบพระคุณครับน้องขอบพระคุณมากลูกขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สวัสดี ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
ยาสวัสดีนะครับ บอกว่ามา